ฝนตกลงมาแล้ว ฝนมาทางด้านทิศเหนือ ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้ว โอ้ ทางโน้นตกเยอะเลย กำลังมา กำลังมาทางนี้ ฝนกำลังตกลงมาทางนี้กัน มีเหมียวเข้ามาหมดหรือยังครับ มีเหมียวเข้ามาข้างในหมดหรือยัง ฝนตกแล้วนะลูก ฝนตกแล้วนะครับ เข้ามากันหรือยัง <laughs> เข้ามา เด็กๆ ต้องรู้นะลูก รู้ที่หลบภัยหลบอันตรายเนาะ รีบวิ่งกันเข้ามาละ วิ่งเข้ามาแล้ว ห้ามเล่นเพลินอยู่ข้างนอกนะ ลมมีด้วยลูก ลมมา ลมพัดมา นอนเข้าไปเลยครับ หาที่นอนจับจองไปเลย ไม่ต้องกลัว นอนกันเลย นอนกันเลย ตรงไหนก็ได้ครับ นอนตรงไหนก็ได้ นอนเลย นอนเลย ขณะนี้นอนสบายปลอดภัยลูก ไม่ต้องกลัว ฝนตกลงมาฟ้าก็มืดแล้ว <laughs> ฟ้ามืดครึ้ม จริงๆ แล้วยังไม่มืดนะ ยังช่วงบ่ายๆ อยู่ แต่ท้องฟ้าทำให้มืด ก็เลยต้องมืด <laughs> ครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เด็กๆ วิ่งกันเข้ามาแล้ว ส้มทอง ส้มทองเข้ามานี้ ส้มทอง พี่ทอง เทาขาว ทางนั้นใคร ดำขาวใหญ่ เข้ามา เข้ามากัน เอาไก่อยู่ไหน ไก่ ไก่อยู่ที่ของไก่เนอะ เหมียวอยู่ที่ของเหมียวครับ ไก่อยู่ที่ของไก่ เหมียวอยู่ที่ของเหมียว ฝนตกลักษณะนี้น่าจะตกยาวนาน ฟ้าร้องคำรามไปกึกก้องกังวาน ตกไม่แรงแต่ว่าตกนานๆ ก็จะทำอะไรก็ไม่สะดวกอะครับ ฝนตกแล้ว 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 <laughs> ขึ้นหลังคาก็มี เอา กูไม่เห็น กระโดดลงมาบนหลังคาเหรอ กระโดดลงมาบนหลังคา ทีนี้ก็อยู่ได้ลูก ไม่เปียกเนาะ ทีนี้ก็อยู่ได้ ทีนี้ก็อยู่ได้ครับ ไม่เปียกครับ ไม่เปียก อยู่ข้างในก็ดี ส้มทองไม่ออกมาลูก ส้มทองไม่ออกมา <laughs> ไม่ออกมา อยู่ในนั้นแหละ อยู่ในนั้นแหละ ครับ กลางวันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้ากลางคืนนี่ก็จะมืดมองไม่เห็นนะ กลางวันก็พอมองเห็นอะไรได้ ได้รู้ว่าตรงไหนปลอดภัย ตรงไหนไม่ปลอดภัยนะครับ เราก็นำภาพบรรยากาศฝนตกให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ฝนก็เรื่องของธรรมชาติ ตกลงมาแล้วก็ผ่านมากันหลาย 10 ปี ตามอายุเรานั่นแหละนะ ทุกปีทุกปีก็จะมีเช่นนี้หมด จะมีมากมีน้อย ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศในแต่ละภาค ในแต่ละฤดู ในแต่ละปี ครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศฝนตกยามนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เท่านี้นะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ เจ๊ เจ๊อะไรลูก เจ๊ปราณี ปราณีนั่งตรงเก้าอี้หลวงปู่แล้วนะ ใกล้หลวงปู่นี่ <laughs> น้องอะไร น้องส้มขาว แล้วเราพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ